ใกล้ใกล้ใกล้ใช้ตัวใหญ่เป็นประโยชน์ ต่อยมวยนะ
มาชุด
ยาวยาวไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
เดี๋ยวได้หนึ่งสองนี่
ยาวดิยาวออกยาวดิ และปังปังปัง ออกยาวดิออกไป ปังปัง
เชียร์เชียร์หน่อยเชียร์มวยไม่เป่า
เร็วเร็ว
สิบวิสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหนถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลยมันคือศึกสงครามที่เลือดสาดคนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาดบางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่าโซเชียลเดือดสัดจนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบตัวสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัด ปวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จักสอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับรัวหมัดทีเหมือนดาวหางไม่มีออมจนหูดับปล่อยท่าไม่ตายตบท่าพิฆาตมาเจอกันหน่อยถ้าใครลิ้นมากก็จับมันเสียบซะให้มี